ดูหน้า ดูหน้าบอกว่าจะต้องกินยา ดูหน้าเฮียชาบอกว่าจะต้องกินยาแล้วครับ ได้เวลากินยาแล้วตัวนี้ต้องกินเป็นประจำ นะคะเพราะว่ารักษาได้แบบครอบคลุมชากินยาลูก ชา เนี่ยเรียกกินยายากมากเลยนะ ชากินยาลูกได้เวลากินยาแล้ว นี่นะคะตัวยาก็จะเป็นแบบนี้ เม็ดเบ้อเร่อเลยซึ่งแม่มุ้ยก็จะต้องเออมาหั่นก่อน โอ้เม็ดใหญ่จริงๆ เห็นไหมคะถ้าแบบนี้เฮียชากินไม่ได้แน่นอนแม่มุ้ยก็ต้องเอามาซอยนะคะโอ้ยใหญ่มากๆเลยนี่ แม่มุ้ยจะต้องมาซอยก่อนนะคะ ก็จะได้ห้าก้อนแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูเฮียชากินยากัน มา อ่า มาถึงเวลากินยา ก็หั่นมาได้ห้าส่วนตามที่เห็นนะคะแล้วก็ส่วนแรกไปก่อนเลยก็จะต้องแหกแบบนี้อ่ะอ่าแล้วก็กลืนแล้วก็บีบปากเขา ยากเดี๋ยวเฮียชากินยายากมันออกมาตรงนี้แหละ
ลูกคอลูกคอ
เอามา ต้องสองอัน กลืนลูกกลืนกลืนกลืนลูกกลืนกินยานะกินยานะชาได้เวลากินยาแล้วนะลูกอ่ากลืนหมดยังเฮ้ย กลืนลูกกลืนกลืนลูกกลืนกลืนกลืนไปหนึ่งป่ะอ่ะกลืนไปหนึ่งละอ่ะเม็ดนึงอ่ะ อ่ะกลืนลูกกลืนก่อนกินยาก่อนลูกกินยาก่อนกินยาก่อนอ๋อ กลืนกลืนลูกกลืนกลืนเราเดี๋ยวกินข้าวกินยาก่อนกินยาก่อนลูกกินยาก่อน เอออ่าเก่งมากครับเก่งมากครับเก่งที่สุดเลยครับอ่ะลูกอ่ะ กินยาก่อนลูกกินยาก่อนกินยาอ่า อ่ะ กินยายากนะคะอ่ะมาลูกมา อ่ะอ่ะกินยาก่อนเดี๋ยวไปเที่ยวเดี๋ยวไปเที่ยวเดี๋ยวไปเที่ยวกันเดี๋ยวไปเที่ยวอ๋ออ๋อเดี๋ยวไปเที่ยวกัน เดี๋ยวไปเที่ยวกัน กินยาลูกกินยาเดี๋ยวไปเที่ยวกันเดี๋ยวไปเที่ยวกันเดี๋ยวไปเที่ยวกันไปเที่ยวไปเที่ยวไปไหมไปเที่ยวกินยาก่อนกินยาก่อน อ่ะเห็นไหมหลอกหลอกแม่กินยาก่อนเร็วๆกินยาก่อนเม็ดยานี่ก็ใหญ่ใหญ่หั่นต้องห้าส่วนกว่าจะกินครบห้าส่วน อ่ะลูกอ่ะกินก่อนเร็วๆกินยากลืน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 กินยาลูกกินยากลืนกลืนกลืนลูกกลืนกลืนลูกกลืนเดี๋ยวไปเที่ยวกันเดี๋ยวไปเที่ยวกันเดี๋ยวไปเที่ยวกันเร็วๆเดี๋ยวไปเที่ยวกันกลืนยัง กลืนอมไว้ โคตรฉลาดเลยอมไว้กลืน กลืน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 ก่อนลูกกลืนก่อนเร็วๆกลืนกลืน กลืนอ่ะกลืนนั่นน่ะเห็นไหมกลืนลูกกลืนก่อนเร็วๆกลืน กลืนก่อนเร็วๆเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวแม่ให้กินข้าวกินกับปลานะกินข้าวกับปลานะ ไม่ได้ลูกไม่ได้กลืนก่อนกลืนก่อนแน่ นิสัยไม่ดีกินยาก่อนเร็วๆกินยาก่อนโอ๊ย
อย่าร้องดิแม่
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวมันคิดว่ามันกัด
อ๋อ เออเก่งมากลูกอ่ะอีกเม็ดหนึ่ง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 ลูกอีกเม็ดหนึ่งเลยอีกเม็ดหนึ่งกลืนกลืนลูกกลืนอ่ะปากอ่ะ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 ฮะ โอ้เก่งมากลูกเก่งที่สุดเลยโอ้เม็ดสุดท้ายแล้วพี่ชาผุย เม็ดสุดท้ายพี่ชาผุยกินให้หมด อ่าเดี๋ยวไปเที่ยวไปเที่ยวเลยเดี๋ยวไปเที่ยวเลยเดี๋ยวไปเที่ยวเดี๋ยวแม่ปิดร้านไปเที่ยวเลยกินให้หมดอ่ากินให้หมด โอ้โห เก่งมากกินน้ำนะกินน้ำลูกกินน้ำเร็วๆงอนงอน <laughs> งอนเรียบร้อยโดนหลอก <laughs> งอน งอน งอนแม่เดี๋ยวไปเที่ยวแล้วก็วิ่งออกมาเหมือนเดิม ที่งอนนี้แหละ